สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆบิ๊กสามยามบ่ายทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นมีคนเขาถามมาเยอะเลยนะพลอยว่าเรื่องเนี้ยพลอยร้ายมาก
อืม อืม ใช่
อ้าวใช่เหรอ
จริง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 เรื่องนี้ไม่ปฏิเสธเลยนะคะว่าร้ายสุดๆเล่นร้ายจนผอมอะเรื่องเนี้ย
ทำไมอ่ะ
<laughs> เหนื่อยมาก
คือเหนื่อยมากไม่ใช่เฉพาะผมอย่างเดียวผมบู๊เหนื่อยแต่อย่างที่บอกคือเรื่องบ่วงบาปนี่เป็นละครที่เป็นซีน Drama เยอะนะครับเป็นซีนแบบใช้อารมณ์เยอะแล้วอย่างบทของพลอยที่พลอยได้รับเป็นอารมณ์ที่แบบ
ใช่
ทั้งหลอกทั้งจริง อยู่ในซีนเดียวกัน
มันเยอะมากอะค่ะ แบบว่า หลากหลายอารมณ์มากเรื่องนี้คือพูดได้เลยว่าไม่มีซีนไหนที่รำพึงอารมณ์ดีสักซีนหักโบยมั้งคะ
ครับ
แบบมัน คือมันต้องแบบใส่อารมณ์แบบโบยแบบจริงๆจริงๆอะไรเงี้ย
ไม่คือถ้ามันไม่ท่าเธอมันก็เหมือนไม่แรงเนาะ
ใช่ มันถ้ามันต้องโบยจริงแล้วเขามีกระดาษแข็งอะรองไว้ แล้วทีเนี้ยไม้มันยาวมาก แล้วบางทีมันแบบพูด dialogue ไปด้วยโหดไปด้วยมันก็ฟาดฟาดฟาดแล้วบางทีไม้มันเหวี่ยงไงไปโดนตรงอื่นบ้างไปโดนหลังปะแล้วแบบเฮ้ย
อือหือ ตั้งใจใช่ไหม
เออไม่ได้ตั้งใจ
เออพลอย
เผลอ เผลอไปโดนรู้สึกผิดมากวันนั้น
สงสารน้องนะแต่อย่าโดน ทารุณกรรมเยอะครับเรื่องนี้
จะบ้าเหรอไม่ได้ตั้งใจ
โดยเฉพาะพลอยรู้สึกว่าพลอยจะมีความสุขมากกับการได้ทารุณหยา
บ้า
เก็บกดอะไรป่ะเนี่ย
ไม่ในเรื่องบทเขาสั่งให้ทำโถ่เอ้ย
พอถ่ายไปพลอยหน้าตบจริงๆนะ เราเล่นเองเรายังรู้สึกหมั่นไส้เลย
เอ้ยอย่าตบนะขอร้อง
<laughs> อย่าลืมติดตามชมนะครับบ่วงบาปครับผัม
คร บบ๊ายบายค่ะ